สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของอ่าครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของอ่าความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณเองนะครับความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองเปิดมาได้เป็นไพ่ Two of Swords นะครับ เก้าถ้วย สิบถ้วยโอ้โห Five of Swords ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The Lover โอเคครับไพ่ค่อนข้างดูสุดโต่งมากนิดนึงเนาะซ้ายจัดขวาจัดเลยในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ทั้งมีในเรื่องของสิ่งที่ดีและสิ่งที่อาจจะมี สิ่งที่ต้องน่ากังวลอยู่เล็กน้อยนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่เขากับเราอาจจะต้องใช้เวลาในการพิเคราะห์พิจารณาร่วมกันสักนิดหนึ่ง อิทธิพลของดวงชะตาของชาวเมถุนลัคนาเมถุนดาวคู่ของคุณเนี่ยได้โคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาแถมยังมี องศาของการถอยหลังด้วยทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมีความรู้สึกดู รู้สึกแบบเหมือนความรักความสัมพันธ์ดูตึงๆดูเงียบๆดูนิ่งๆดูห่างๆดูเหมือนไม่ค่อยไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ไพ่เนี่ยค่อนข้างบอกว่ามันมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกที่คุณอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ในระยะ long term ต้องเป็น long term ก็คือในระยะยาวเท่านั้นนะครับถึงจะมีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างนี้ครับ ไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่ามันมีเก้าถ้วยตอนนี้คุณอาจจะดูแบบนิ่งๆเงียบๆอยู่กับตัวเองมากกว่าหรืออาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่คุณยังรักเขายังมีความรู้สึกดีกับเขานะแต่เพียงแต่ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันดูนิ่งดูเงียบไปหน่อยกับในเรื่องของความรู้สึกมี Five of Swords เพราะบางครั้งเรากับเขาอาจจะมีประเด็นและมีปัญหากันบ้างกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันและกันเพราะว่าอะไรครับเพราะช่วงเนี้ยความรักความสัมพันธ์มันดูห่างๆเงียบๆนิ่งๆดูเป็น long distance ได้นะครับหรือว่าความรักทางไกลหรือความรักที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับกันและกันความรักอาจจะดูแบบ กึ่งๆกลางๆนะครับ Two of Swords คือหมายถึงความรักเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามันจะไปทางไหนซ้ายหรือขวาดีอะไรประมาณนี้มันมีความรู้สึกว่าเรายังมีความรู้สึกที่มีทัศนคติมีมุมมองมีอะไรที่ยังดูขัดแย้งกันอยู่กับในเรื่องของความรู้สึกแต่ในใจของคุณกับเขาอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันอยู่นะครับนะมีไพ่สิบถ้วยนะแล้วก็ไพ่ Lover นะ Lover แปลว่าตัวคุณเองยังมีความรู้สึกที่ยังแบบ ให้ใจเขาอยู่นะ เรายังมียังมีความรู้สึกยังรักเขาอยู่นะ ยังมีความรู้สึกที่ว่าถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ของเราอาจจะยังไม่หวานชื่นเหมือนกับสิ่งที่เป็น แต่เราก็ยังมีความรู้สึกแรงปรารถนาที่ยังมีเขาอยู่ ยังไม่ได้แบบอยากจะจบ อยากจะไปกับในเรื่องของความสัมพันธ์ขนาดนั้นนะครับ บางคนก็มีแหละที่จะจบจะเลิกเนี่ย มันก็มีได้ แต่หลายคนเนี่ยน่าจะยังไม่ไม่อยากจะ จบความสัมพันธ์ เพราะมีความรู้สึกว่าแบบยังมีความรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ ยังมีความรู้สึกว่าเขายัง เป็นอะไรที่ยังทำให้เรามีความรู้สึกแบบเหมือนมีอนาคตอยู่อะ เออ พูดง่ายๆนะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลา มันอาจจะหงุดหงิดใจ รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ รู้สึกมีปัญหา มีประเด็นบ้าง ก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าในตามดวงชะตาแล้วเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งกับในเรื่องของการที่จะต้องดูแลกันและกันนะครับ กับในเรื่องของความรู้สึกเนาะ ทีนี้เราไปต่อกันนะครับว่าดวงความรักความสัมพันธ์สำหรับเมถุน ลัคนาเมถุนเป็นยังไงกันต่อ แถวล่างนะครับ ไพ่ใบแรกเปิดมาได้เป็นไพ่แปดดาบ เจ็ดถ้วย The Moon นะครับ หกถ้วย โอ้โห The Tower อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญ โอเค หลายคนมีความรู้สึกว่าอยากจบแล้วแหละทีเนี้ย อืม จากแต่ก่อนอาจจะดูมีความรู้สึกว่ามีความหวังอยากไปต่อ บางคนก็อยากไปต่อนะ บางคนก็อยากจบ ถามว่าทำไมรู้ไหมครับ คนที่อยากไปต่อเนี่ย คือคนที่ยังมีความรู้สึกว่ามันยังมีความรู้สึกยังมีอะไรที่ยังมีความผูกพันกัน ยังมีความรู้สึกที่ยังมีสิ่งที่ยังติดค้างกันอยู่ ยังไม่ได้อยากจบตอนนี้ แต่มันก็ยังมืดแปดด้านอยู่นะครับ แปดดาบเจ็ดถ้วยเนาะ มันเป็นอารมณ์ เป็น emotion บางอย่าง ที่อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรายังเรายังขาดเขาไม่ได้หรือเรายังไปจากเขาไม่ได้ในสำหรับบางคน เพราะมันเป็น lover เพราะคุณรู้หรือคุณเข้าใจว่าเขาอ่ะคือคู่ของเรา คุณเลยมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้อยากไปนะครับ คุณรอพร้อมที่จะ รอการกลับมาของเขา นี่ไพ่ใบนี้เลย หกถ้วยนะครับ มันมีโอกาสที่เขาอาจจะยังกลับมาอยู่ได้นะครับ ช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปสักเล็กน้อย มีโอกาสที่เขาอาจจะยังมีโอกาสของการกลับมาได้อยู่นะครับนะ ราชินีถือเหรียญ แต่คุณอาจจะต้องพยายามอดทนในการที่จะต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวไปก่อน เพราะถ้าเกิดคุณ action มากเกินไปจากไพ่ห้าดาบนะครับ มันอาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยมีปัญหาจนต้องจบลงไปก่อนได้ ดังนั้นอย่าค่อยเป็นค่อยไปเล็กน้อยกับในเรื่องของความรู้สึก อย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากจนเกินไป ไม่แปลกหรอกครับที่คุณจะยังมืดแปดด้านอยู่กับในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือยังตัดสินใจไม่ถูกว่าตกลงจะอยู่ต่อหรือจะ move on ดี ในหลายคนอาจจะมีแนวความคิดในสิ่งที่อาจจะดู แบบทั้งอยากไปต่อเพราะคิดว่ามันอาจจะมีอนาคตแต่บางคนอาจจะหยุดอยากจะยุติอยากจะแบบมันมันดูมืดแปดด้านไปหมดแล้วอะมันมองไม่เห็นอนาคตในสำหรับบางคนและยังเนกาทีฟด้วยนะเพราะมันมีไพ่ใบนี้เลย The Moon มา The Moon กับแปดดาบเนี่ยมันเป็นความรู้สึกว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะหมดศรัทธากับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้แล้วเพราะคุณมีความรู้สึกว่ายิ่งอยู่ยิ่งติดลบยิ่งอยู่ยิ่งทำให้เกิดลักษณะของการแบบไม่มี ไม่มีอนาคตนะในสำหรับบางคนคิดว่ามันไม่มีอนาคตนะครับหลายชาวเมถุนจะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนนะครับบางคนจะบอกว่ามันยังดูเหมือนมีอนาคตบางคนบอกมันไม่มีอนาคตแล้วเพราะมันมีไพ่ The Tower มาด้วยแปลว่าบางคนอาจจะอยากจบเพราะมีความรู้สึกว่า มันมันเนกาทีฟเกินไปกับความสัมพันธ์เพราะบางทีอยู่ไปก็มีแต่ปัญหาอยู่ไปก็มีแต่ทะเลาะอยู่ไปก็มีแต่การเรียกร้องแต่ไม่มีผลลัพธ์ในสิ่งที่ต้องการนะครับอะไรแบบนั้นมันทำให้ชาวเมถุนสำหรับบางคนมีความรู้สึกแบบ พอดีกว่าจบดีกว่าจะได้แบบไปหาคนอื่นที่เขาแบบมีเวลาหรือเขารักเราเขาชอบเรามากกว่านี้บอกไว้ก่อนนะครับชาวเมถุนลัคนาเมถุนใครที่ อยากจะจบความรักความสัมพันธ์อย่าเพิ่งคาดหวังความสัมพันธ์ครั้งใหม่ รอจนกว่าดาวพฤหัสบดีจะโคจรทับลัคนะครับในลัคนาเมถุนก่อนคุณถึงจะมีโอกาสสิ่งเหล่านั้นถามว่าเมื่อไหร่เดือนพฤษภากลางๆเดือนพฤษภาปีหน้า นะครับมีโอกาสที่ตัวคุณจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าเป็นตอนเนี้ยอาจจะคุยคุยดูดูแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งอะไรนะครับให้ดูไปก่อนสำหรับใครที่อยากจะจบและ move on อันนี้ไม่ผิดนะเพราะมันเป็นดวงของคุณเพราะคุณอาจจะดูรู้สึกว่าแปดดาบมันมองไม่เห็นอนาคตแล้วแน่นอนคุณมองไม่เห็นอนาคตหรอกเพราะดาวความรักของคุณอะ คือดาวคู่ของคุณไปซ่อนอยู่ข้างหลังลัคนานะครับมันเลยทำให้ตัวคุณมองไม่เห็นอนาคตมันก็ไม่แปลกหรอกนะครับส่วนคนที่ยังอยากมีอนาคตอันนี้วัดใจเลยบอกเลยนะครับเก้าถ้วยนับถือสำหรับใครที่ยังเห็นว่าอนายังมีอนาคตอยู่นะครับเพราะอะไรที่ผมพูดแบบนี้ไม่ได้เชียร์ให้ทุกคนมาเลิกกันนะ ไม่ได้เชียร์เลยนะครับยังเชียร์ให้คุณยังอยู่แล้วก็ปล่อยวางไปก่อนนะครับความสัมพันธ์ในช่วงปีนี้แล้วก็จนไปถึง กลางเดือนพฤษภาคือเกือบครึ่งปีเลยล่ะนะครับบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ยังฮาลือโหดอยู่กับ ความสัมพันธ์พอสมควรอย่าคาดหวังอะไรเลยคุณต้องรู้สึกแบบปล่อยวางเหมือนเขาเป็นเพื่อนไปก่อนเลยอะเพราะอะไรครับเก้าถ้วยแปลว่าคุณอาจจะต้องอยู่เพียงลำพังตัวเองก่อนสักระยะหนึ่งคือคุณอาจจะมีเขาได้แหละคุยกับเขาได้แหละแต่มันไม่ต่อเนื่องมันไม่ smooth อ่ะให้คุณพยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้อย่าเพิ่งคาดหวังเกินไปนะครับจนเกินไปเพราะอนาคตของคุณมันยังมีอยู่ถ้าคุณพยายามที่จะมองด้วยใจนะครับและคุณยังมีความรู้สึกดีๆกับเขาเนี่ยมันก็ยังพอที่จะยังประคับประคองไปได้เพียงแต่มันไม่บอกไว้ก่อนมีเงื่อนไขหนึ่งคือไม่ราบรื่นแบบ โรยด้วยกลีบกุหลาบและก็ไม่ได้ต่อเนื่องและ smooth ถ้าเกิดใครที่เป็น introvert อยู่แล้วอันเนี้ยไม่ยากเท่าไหร่แต่ใครที่เป็นคน extrovert อยู่แล้วเนี่ยบอกเลยนะครับเป็นคนที่เปิดอยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันจะแบบดูห่างดูเงียบดูนิ่งไปมากเลยมันทำให้คุณแบบอยากอยากอยากจะ move on แต่ถ้าเกิดคนที่ อ่าเป็นโลกส่วนตัวอยู่แล้วหรือว่ามีอ่า comfort zone อยู่แล้วอันเนี้ยอาจจะยังพอทนได้เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวได้เรารักตัวเราเองพอที่จะมีอนาคตกับเขาในอนาคตได้อะเรายอมรับได้กับสิ่งที่ ที่มันจะมาถึงอ่ะเออประมาณนั้นคือมองการไกลมากกว่านั้นน่ะแต่ถ้าเกิดใครมองการไกลแล้วยังมองไม่เห็นอนาคตอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ตัดสินใจของคุณได้เลยนะครับหรือถ้าต้องการ ดูดวงส่วนตัวแบบแม่นยำกว่านี้ก็ต้องดูดวงส่วนตัวเพราะว่าแต่ละเคสเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่า ในตามดวงชะตาของไพ่กับดวงของเราเนี่ยนะครับมันอาจจะมีลักษณะของการที่ต้องค่อยปรับค่อยเปลี่ยนแปลงต้องมาจับเข่าคุยกันก่อนว่า ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ไหนคุณทำอะไรและคุณเงียบไปคืออะไรคุณนิ่งไปคืออะไรถามด้วยเหตุด้วยผลไม่ใช่ไปแบบกระแสไปอะไรแบบนั้นนะครับไม่เอาเนาะเอาแบบมีเหตุผลนะเออว่าทำไมหรือว่ายังไงไม่ว่างเหรอมีธุระอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยถามแบบดีๆอ่ะโอเคนะครับได้เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าคุณยังรักเขายังมีความรู้สึกว่าคุณยังเป็นคู่กับเขาอยู่ยังมีความหวังอยู่เขายังปฏิบัติยังทวีตกับเราดีอยู่บ้างแต่แค่ไม่ค่อยมีเวลาอันเนี้ยยังพอมีจังหวะและโอกาสนะครับบอกไว้ก่อนอย่าเพิ่งคาดหวังจนเกินไปเพราะในทางโหราศาสตร์บอกว่าดาวคู่เป็นวินาศกับดวงชะตาวินาศแปลว่าข้างหลังลัคนานะครับแปลว่าคุณมองไม่เห็นหรอกเพราะคุณมองไปข้างหน้าแต่เขาอยู่ข้างหลังเรา รอให้เขามาทับรักเมื่อนั้นแหละครับบอกเลยว่าดวงดึงดูดนะนะว่าต้องเป็นช่วงประมาณเดือนกลางเดือนพฤษภาปีหน้านะครับบอกเลยว่าหลายคนอาจจะโห นานมากเกือบครึ่งปีเลยนะอืมคุณทนมาแล้วครึ่งปีครับนะคุณทนมาแล้วครึ่งปียังเหลืออีกครึ่งปีนะครับที่คุณจะแต่มันยังมีโอกาสเป็นไปได้ที่เร็วกว่านั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะมันมีโอกาสสัญญาณของการที่เขาจะมาใส่ใจมาดูแลมา take care กับเรามากขึ้นในช่วงเดือนนี้ก็ได้นะครับมีโอกาสของความสัมพันธ์หกถ้วยใครที่โสดมีโอกาสมีคนเข้าหานะครับส่วนคนที่ มีคู่อยู่แล้วก็จะได้รับการ อ่า treat หรือปฏิบัติที่ดีขึ้นหรือว่ามีโอกาสที่เขากับเราจะมีอะไรดีๆความหวานชื่นกันและกันมากขึ้นนะครับแต่อะไรที่เป็นพลังงานลบก็พยายามเคลียร์กันให้จบนะครับเพื่อที่จะได้เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็พยายามเคลียร์กันให้ชัดเจนแต่ต้องอย่าลืมว่าอย่าใช้อารมณ์เพราะไพ่บอกว่ามันมีการที่คุณกับเขาจะมีปัญหาและมีการแตกหักกันเกิดขึ้นถ้าคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะเคลียร์กับเขาได้อย่าเพิ่งเคลียร์เพราะใจของคุณตอนนี้ฟุ้งซ่านและติดลบกับความรู้สึกจนเกินไป ให้คุณเปิดรับก่อนในลักษณะของการเคลียร์ใจตัวเองก่อนเนาะแล้วค่อยเคลียร์กับเขาน่าจะดีกว่าเพื่อให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปตามสิ่งที่เขากับเราวางเป้าหมายร่วมกันเนาะก็ฝากไว้ประมาณนี้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมเท่านั้นไม่ใช่ดวงบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียง ดวงโดยรวมแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวนะครับแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ